รีวิวหมัดสุกุนะนะครับ ยังไม่ให้เราเอิ่มให้เรามาตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีบอสเกิดอยู่นะครับ แบบชื่อเอิ่ม Second Piece นะครับ ซึ่งแบบนี้ผมก็เพิ่งลงครับ แล้วก็หมัดสุกุนะก็จะเป็นเดี๋ยวตัดคลิปไปหาแชงคูจะได้ฟาร์มไปด้วยครับ ถ้าเราจะเป็นการ ใช่โยนการตัดมั้ง ไม่โดน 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 บักบ๊อบ แล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นท่ายิงธนูครับ โอ้โอ้ย โอ้ ท่าสามอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ใช่ ท่าสามผมไม่รู้ มันใช้ไม่ได้ แอด ฮัลโหล ทำไมมันใช้ไม่ได้ ท่าสามบักบ๊อบ อ่ะล่ะ แบบนี้ไม่ผลครับ คุณก็สามถ้าคุณมีสิ่งนี้คุณก็ฟาร์มสบายครับ ใช่ แล้วก็คลิปมีเท่านี้นะครับ จบครับ หนึ่งนาทีจบ